านเลยครับ เห็นไหมครับ 12 โวลต์ตัวนี้เลยครับ 110 GPH ครับ ตัวใช้งานจริงอยู่นี่ฮะพอดีแดดหมดครับ แดดหมดครับกว่าจะเลิกงาน ก็ตอนนี้ ทดสอบว่าสายใช้ได้ไหมเพราะว่าเก็บสายเก่ามาใช้นะฮะ ลองดูนี่โซลาร์เซลล์อยู่นี่ฮะ ยังไม่ต่อ ผมก็จะต่อทิ้งไว้ครับพรุ่งนี้ไปทำงาน ถ้ามีเวลาก็จะแวะมาดูนะครับ ตอนนี้ใช้แบต45 แอมป์ครับ ทดสอบ เนี่ย นี่ท่อ1นิ้วครับท่ออ่อน1นิ้ว ครับท่อขึ้นมาก็1นิ้วนะฮะ นี่พลังแบต โอ้โหต้นข้าวล้ม โอเคพรุ่งนี้มาดูกัน <coughs> เริ่มแต่เช้าครับ เนี่ยเห็นน้ำไหมครับ ตรงนี้ยังไม่มีฮะจนเริ่มมีน้ำแล้ว แดด หลัวๆมีก้อนเมฆครับมีก้อนเมฆ ก็ แดดเต็มที่น้ำก็เต็มที่ครับ ไปดูว่า ได้เท่าไหร่ตอนนี้เวลา นะครับ 9:40 41นะครับ นี่ฮะ แต่ว่าแดดเขาไม่เต็มที่นะ ผมจะลองวัดไฟดูว่า เนี่ยน้ำ วัดไฟดูว่า เขาได้กี่แอมป์ ทำงานที่กี่แอมป์โหลดไฟที่กี่แอมป์ แผงได้กี่แอมป์ได้กี่โวลต์นี่ครับ โอเคฮะตอนนี้อยู่ท่านี้ครับลอยขึ้นจากพื้นแล้วครับ คุณพ่อมาทำให้นะ ปั๊มยังจุ่มน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้แดดนะครับแดดไม่มานะแดดไม่แข็งไม่กล้าครับ จะวัดแอมป์ดูนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับ น้ำไหลอยู่ เดี๋ยวผมขอฉีกแป๊บนึง เขาเอาที่ไฟบวกกัน ลืม DC มา DC ไม่มีสักแอมป์ฮะ มีหนึ่งบ้าง อันนี้แดดมันหายครับ แดดมันหายแล้วลองขั้วลบ เหมือนกันครับ แดดหายอะ เดี๋ยวรอแดดสักพักนะฮะ แดดหายถ้าเป็นแอมป์ครับ 1 แอมป์ นะ ตอนนี้มา 1 แอมป์ ปั๊มก็ทำงานแรงขึ้นนะครับ อันนี้ผมวัดที่ขาโหลดนะ ขานี้ก็คือลงไปหา ปั๊มน้ำ นะครับ อ๋อ อันนี้ผมวัดโวลต์มันก็ไม่ขึ้น แอมป์มันต้องตัวนี้ นี่ครับ โอ้โทษทีครับ โทษที 3 แอมป์ครับ มอเตอร์ทำงานอยู่ที่ 3.27 แอมป์นะครับ แต่ว่าสเปคของแผงเนี่ย 5 แอมป์ครับ สเปคของแผง 5 แอมป์นะ ก็แสดงว่า มอเตอร์เนี่ย 12 โวลต์นะครับ แต่แผงนี่ออกมา รองรับโหลดที่เต็มที่ที่ 18 โวลต์ครับ ก็ลองดูว่าเขาจะใช้ได้นานเท่าไหร่นะครับ อันนี้วันแรกของการรัน ถือว่าโอเคนะฮะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย 4 วัน 5 วัน ลงทุนไป 2,300 บาทประมาณนะครับ ถ้ารวมทั้งหมดตีใส่ 2,500 ก็น่าจะโอเคกับราคาน้ำมันนะครับ ผมคิดว่านะ ถ้าหมดหน้านาก็เอาขึ้นไปชาร์จแบตเตอรี่อย่างเงี้ยครับ อย่างนี้ 3 แอมป์ เดี๋ยวผมจะดูโวลต์แล้วกันนะ ดูโวลต์ว่าเขาจะได้กี่โวลต์ โวลต์ตอนนี้วัดโวลต์นะครับ ตอนนี้วัดโวลต์ได้ 12.8 โวลต์นะครับ แดด ก็ตีใส่สัก 85% แล้วกันครับ แดดตอนนี้นะครับ ก็พอดีนะครับ 12.3 เนี่ย 12.9 ครับ 13 โวลต์อย่างเงี้ย ผมว่าปั๊มน้ำเอาได้สบาย จริงๆปั๊มเล็กตัวนี้น่าจะได้ถึง 14.4 อะครับ น่าจะได้นะครับ แต่สเปคแผงเขามัน 18 จริงๆแดดมันไม่ถึง 18 ผมว่าน่าจะลงตัวดีครับ แผง100 วัตต์นะครับ แผง100 วัตต์ มัวไหม โอเค เห็นนะครับ โอเค แล้วเราจะขึ้นไปดูน้ำกันนะครับตอนนี้ แดดขนาดนี้น้ำยังไง โอ้ก็โอเคครับน้ำ โอเค ก็น่าจะโอเคแล้วครับ น่าจะโอเค ผมว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะ อีกทางหนึ่ง ทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับที่ใครมีบ่อน้ำไม่ลึกนะครับ มีบ่อสต็อกน้ำอย่างเงี้ยผม ก็ ลองดูว่าถ้าฝนไม่ตกเนี่ย2 วัน 3 วันเนี่ย ขอให้ชุ่มๆก็พอแล้วครับ ไม่ให้เขาตายแล้งนะฮะ โอเคครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ